Squid Game เดี๋ยวผู้เล่น456ฮะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ286ปรบมือ ก็ไม่ต้องถึงขั้นชนะหรอก แต่เราไปบ้านเขาอะในขณะที่ฟอร์มของเขาเนี่ยร้อนแรงตารางเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งทั้งสองรายการเนี่ยแต่เขามาสะดุดเสมอกับทีมอย่างเราอะนี่เรายิ้มอยู่เหรอเนี่ย <laughs> ลูกท้ายนะมึงนะถ้าแม็กไกวเนี่ย ซัดเข้าไปตรงนะโอ้โห โซเชียลระเบิดนะมึง อย่าพูดเยอะปิมอันดับ13 กูอวยทีไรบรรลัยทุกที <laughs> ใจเย็นปิมใจเย็นอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะนะครับก็ขอมุมเล็กๆให้แฟนแมนยูได้มีความสุขบ้างละกันนิดเดียวขอเล็กๆคุณผู้ชม <laughs> มาเข้าสู่รายการเฉียบของเราวันนี้คลิปไม่เยอะเลยคลิปไม่เยอะมากนะคุณผู้ชมก่อนที่จะเริ่มรายการขอขายของนิดนึงพอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมมีโมเดลประมาณ 3-4 ตัวจากรายการลุงเติมตู้นั่นแหละนะครับแล้วพอดีว่าบ้านของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยโมเดลมันล้นออกนอกตู้นะครับผมขายให้ราคาถูกๆใครที่สนใจตัวไหนนะครับผมทักมาหา Facebook ส่วนตัวนะครับหรือว่าใน Instagram ได้เลยนะครับขายหมดนี่เลยนะครับผมสนใจก็ทักมาพูดคุยได้นะครับราคาถูกกว่าตลาดแน่นอนในตลาดราคาไหนไม่รู้แต่ว่าเราขายราคานี้ทักมาได้นะครับ <laughs> พอดีว่าบ้านรกครับเมียด่าเลยฮะ <laughs> ชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วย ไปโอ้โห
อุ้ยมึงมันจะกระโดดหัก
แล้วมันมาอยู่บนรถได้ไงวันนั้นน่ะ
มึงมัน
แล้วมันมาอยู่บนรถได้ไง
ว่าขับรถอยู่แล้วตุ๊กแกหล่นลงจากมึงทำ
อ๋อมันหล่นมาเองเหรอ
ลงไป ไม่ลงอีก
แล้วไปไหนอะ
มึงมาเข้าไปในรถหรอ
มันเข้าไปอยู่ในรถ
แม่หล่อนเหรอ ไม่เอาแล้วมันขี่มันกระโดดใส่หล่อนเล่ามันงับนะ
เฮ้ย ผมแนะนำนะครับ เผารถทิ้งไปเลยอะ เผารถทิ้งไปเลยไม่ต้องเก็บคันนี้ไว้แล้ว
ถ้าฟ้าไม่ผ่ามันไม่ปล่อยเนาะ
อ๋อคือบอกว่าถ้าตุ๊กแกกัดเนี่ยฟ้าผ่าใช่เหรอวะ
มันอ้าค่ะ
มันอ้าปากด้วยเฮ้ยมันอ้าปาก
อุ้ย
กล้าขับได้ไง
ออกมาเหรอมึง อ้าปากเหรอมึงมาอ้าปากเหรอ กลัวจอดก่อนกลัวจอดก่อน
ผมดูจบไม่ได้ใจผมไม่ถึงว่ะ เปิดให้คุณผู้ชมดูไม่ดูแล้ว
มึงจอดก่อน
คุณดู
มึงจอดก่อน
บอกผมด้วยเป็นไง
จอดก่อนจอดก่อนก่อนก่อน คือนาทีชีวิตอะอีหลอกเขางับเมื่อกี้คือตุ้ยอะ
พี่หนูถูกเลขทะเบียนรถพี่ฮะ จริงปะเนี่ยถูกหวยจากเลขทะเบียนรถจริงปะเนี่ย โอ้คลิปวิดีโอจากคุณดีมโนะคุณผู้ชมโอ้เหงื่อแตกเลยกูโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก เฉียบ เฉียบไอ้เปรมมันโอเวอร์ มึงไม่กลัวตุ๊กแกมึงไม่มีวันเข้าใจหรอกน่ากลัว ฮะ แล้วมันไปอยู่ในก๋วยเตี๋ยวได้ไงอ่ะ มันคือตุ๊กตาวัวมันคือวัวหรืออะไรวะ อ๋อตุ๊กตาวัว เป็นเหมือนเป็นตุ๊กตาหินนะคุณผู้ชมเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับ ยังไงอะทีเนี้ย <laughs> ร้านนี้ให้เนื้อเยอะมากครับให้ทั้งตัวเลย <laughs> ที่ฟันไม่แตกทั้งปากเหรอ เฉียบแล้วมันลงไปได้ยังไงอะตกใส่อ๋อเขาน่าจะนั่งสมมุติว่านี่เป็นศาลาใช่ไหมนั่งกินอยู่แล้วมันก็ลมพัด หล่นลงมาอะไรอย่างงี้หรอ พอได้อยู่มั่ง อ๋อ ฮะ ฮะ ทำไมมันคุ้นจังวะ แต่มันนึกไม่ออกว่าเพลงอะไร นี่มึงเรียนที่ไหนมาเนี่ย <laughs> ตื้อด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 ื้อใช่ไหมน่าจะใช่นะเมื่อกี้เท่าที่ฟังอะ อันนี้ไม่ใช่อาจจะผิดที่กูแล้วแหละเนี่ย เฉียบมันคุ้นหูนะมันจะใช่มันก็เหมือนไม่ใช่ว่ะมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ใช่ปะวะ เหมือนไม่ใช่อ่ะ
ฮัลโหลครับครับ
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
อ๋อแกล้ง
ฮะ โทรผิดป่ะครับพี่
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
อะไรวันอะไรครับโทรผิดหรือเปล่า
หน้าผู้หญิงเหมือนไม่เล่นเลย หน้าผู้หญิงเหมือนไม่เล่นด้วยเลย
โอ้
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
ดีนะมันเป็นแค่มะนาวอ่ะเพราะตรงนั้นมันก็มีสากด้วยฮะ ก็ถือว่าเองยังพอมีบุญอยู่นะที่ตรงนั้นมันมีมะนาวมันมีสากแล้วเขาเลือกที่จะหยิบมะนาวอ่ะถ้าหยิบสากละมึงเอ้ย เฮ้ยเด็ดไข่ทอดเลยดิ ไอคอนเทนต์แนวนี้ก็เล่นกันได้น่ารักน่ารักเห็นแฟนตัวเองหึงเนี่ยนะครับแต่ก็ดูอุปกรณ์ข้างมือเขาด้วยถืออะไรอยู่เนี่ยมันอันตรายนะกระโปงนั่นนะ เฉียบ เฉียบครับแต่ผมคุ้นหน้ามากเลยคู่เนี้ยใช่คู่นี้ป่ะ
หนูรอมาหลายวันแล้ว
ที่ผู้หญิงเหมือนทอดหมูอะไรสักอย่างแล้วผู้ชายมาบอกรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ป่ะเหมือนผมจำหน้าได้นะอ่ะใช่ คนนี้แหละคุณผู้ชมคู่นี้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆตีกันไม่ใช่ ไอ้นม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 มึงเลียอะไรวะ ไอ้น้อง เอ็งกำลังนึกถึงอะไรอยู่วะ โอ้ย อันนี้ร้ายแต่เด็กเลย หรือว่าน้องเขาอยากจะกินไอติมอ่ะ กำลังจะพักเที่ยงโรงเรียนกำลังจะปล่อยพักเที่ยงน้องก็เลยจินตนาการว่าตัวเองได้กินไอติมโอ้ เฉียบ เฉียบครับนี่มีสาวๆจองตัวแล้วนะ ลุงเอ
ขอดูดากหน่อยค่ะ ขอดูดากหน่อยค่ะ ขอดูดากหน่อยค่ะขอดูดากหน่อยค่ะขอดูดากหน่อยค่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ลุงเอครับสวัสดีครับ
ลุงเอ
หล่อจังครับ หล่อครับ ไม่ได้จริง5 5 5 5 5 5ลุงครับผมมีสาระครับกอไก่เป็นอักษร
เฮ้ย เดี๋ยว
ยัญชนะไทย
เดี๋ยว ตั้งแต่ผมจบไมค์ครับไปเนี่ยผมก็เรียนให้ทราบตามตรงนะครับว่าก็ไม่ได้ดูลุงเอทุกไลฟ์เหมือนสมัยก่อนนะครับแต่นี่มึงไปถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอเนี่ย ไอคน donate เนี่ยผมเข้าใจเอาสนุกเอาเกียนเอาฮาแต่มึงถอดทำไมเอ
ไทย และผู้หญิงที่ให้กำเนิดลุงคือแม่ลุงครับ
มึงถอดทำไม
ลุงเอครับ ผมจะแตกแล้วนะครับโฮอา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 ผมจะแตกแล้วนะครับโฮอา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 ผมจะแตกแล้วนะครับโฮอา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 
แต่ผมเข้าใจลุงด้วยคือบางทีอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมันเผลอเลยอ่ะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเรากำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่แล้วแบบเราทำกับสิ่งนั้นบ่อยๆแบบสมมุติว่าคนดูชอบให้ลุงเอตบหัวเงี้ยแปะคือสมองของลุงเอก็เลยคิดว่าเวลามี donate อะไรมาต้องทำเขาก็เลยเผลอเปิดตูด <laughs> แล้วคอมเมนต์ภาพติดตาผมโดเองผมมีอัดไว้แล้ว <laughs> แต่ละคนไม่ไหวว่าเองจริง <laughs> เฉียบ เฉียบ เฉียบครับเอาแต่พองามมาเอมบินมาไม่คุ้มไง สควิดเกม เดี๋ยว ผู้เล่น4 5 6ฮะ <laughs> ซองกีหุ่นซองกีหุ่นนี่เขามาไทยเหรอนี่ที่ไทยปะเนี่ย ไอ้ยังไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เหมือน และเดิน น่าจะไม่ได้ที่ไทยเพราะว่าเมนูเป็นภาษาอังกฤษ โอ้โห เขามีแฝดป่าวะ เฉียบครับบางมุมเหมือนแต่บางมุมก็ไม่ได้เหมือนมาก
เธอ
อุ้ยที่ไหนอะ
โขดหินไหม
ไม่ได้
เอ้าทำไมอะ
เธอมันยังเช้าคนมันเยอะ
ฮะ
แล้วชวนอะไร
ไม่ถึงไปถ่ายรูปตรงโขดหินไหม
อ๋อ ถ่ายรูปเหรอ อ้าว เรื่องอย่างนี้กู follow เลย คือชวนไปถ่ายรูปมันเป็นจุดแลนด์มาร์คที่แบบใครไปเนี่ยก็ต้องไปถ่ายรูปกันที่โขดหินจะไปจั่วอะไรตรงนั้นนะ มันก็มีอะไรดูแล้ว ไม่ใช่ดูรูปถ่ายเฉียบ เฉียบ เฉียบครับสมองมึงนะปิมนะ คลิปนี้ผมดูแล้ว
ผมเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน ผมเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน
โหแล้วโรงเรียนอะไรวะเนี่ยคนโคตรเยอะ โอ้โหนิ่งไว้โอ้โห
นิ่งไว้
ถ้ามีใครเคลี้ยงอะไรมาสักอย่างนะฮาอะไรเงี้ย เสียงดัง นิ่งไว้ ไอ้นิ่งไว้แหกปากทำไมเนี่ย อินไม่หน่อย เฉียบ เฉียบครับอินไม่หน่อยอินไม่หน่อยคอมเมนต์นิ่งไว้ผมเคยติดศูนย์มาก่อน ฮะ อันนี้มาจากภาคหนึ่งนี่ไม่ใช่ คุณตา คุณตา
야, 진짜 연습 많이 하신 것 같네.
คุณตาเกษียณเหรอ ไอ้ยังโคตรเหมือน แล้วสีเสื้ออย่างได้เลย ไอ้อย่างดีอย่างนี้ดีจัดอะ
야, 진짜 연습 많이 하신 것 같네.
โคตรเหมือน โคตรเหมือนเฉียบ เฉียบ โออิวนำ
มีคนเนี้ย
ชิมก่อนนะ
เมื่อปกติคุณกินเบียร์แทน
ไม่ค่อยดี
ขอชิมหน่อยนะ
น้ำแต่พ่อไม่เคยรู้มาก่อน
วันนี้ยกวันนี้ให้วันนี้ปีใหม่ฉลองปีใหม่
พ่ออนุญาต
ไม่เคยกินใช่ไหม
แต่ปกติเคย
เบียร์ขมขนาดนี้เหรอพ่อ
เดี๋ยวรออีกทีรออีกทีเปิดใจเปิดใจ
ลองดูลองดูเปิดใจลองดู
ไอ้โดมต้องไปซื้อมาอีกแพ็คหนึ่ง
ไม่ไหวจริงๆอะพ่อ
ไม่ไหว
แล้ว
ขมเกิน
ขมเกิน
ไอ้โดมต้องไปซื้อมาอีกแพ็คหนึ่งแล้วนี่มันติดเครื่อง
เบียร์มันขมขนาดนี้เลยเหรอทำไมคนชอบกินกันนะ <laughs> โอ้ย เบียร์ดื่มแล้วไม่ดีเลยครับปู่ผมก็เสียเพราะดื่มเบียร์แต่ไปนั่งใกล้งูจงอาง <laughs> เฉียบ เฉียบเฉียบ เฉียบครับ อย่าไปนั่งกินอะไรใกล้ๆงูจงอางอันตรายนั้นนะ <laughs> แต่ผมชอบ
มีคนเนี้ยไม่ค่อย
ชิมก่อนนะ
ผม
ดี
พ่อหนูขอชิมหน่อยนะ
ชอบอ่ะ
ไม่ค่อยได้กิน
วันนี้ยกวันนี้ให้วันนี้ปีใหม่ฉลองปีใหม่
ไม่ค่อยกินนะ
ขอลองชิมก่อนนะ ไม่เคยกินใช่ไหม เบียร์ขมขนาดนี้เลยเหรอพ่อ กินไม่ลงเลยอะพ่อ
มันขมขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบโอ้ยน้ำตาไหลว่ะช่องนี้นะคุณผู้ชมมาดูคลิปเต็มนะอย่าน้ำตาไหลเลย อ๋อ
ที่รัก
เกถ่ายสีฮูลาฮูปกันไง หุ้ย
อะไร
พี่ดูฮูลาฮูปไว้นะพี่
อะไร
พี่ดูสีฮูลาฮูปนะพี่
ฮูลาฮุกสีอะไร สีอะไร
เร็วๆมันจะออกจากสระบุรีว่าท่านเนี่ย
ฮันแน่
สีอะไร
มันต้องออกไปก่อนตอน
ฮันแน
เอา
นี้
่
ถาม
เอาเขาต้องขับออกไปก่อนตอนนี้
ฮันแน่
เขาต้องขับออกจากสระบุรีก่อนเก็บ
ฮันแน่
ไม่งั้นรถมันติดเด้
โอ้โห skill การเอาตัวรอด
พอไปถึงมวกเหล็กนะมันจะข้ามก่อน
ฮูลาฮุกสีอะไร
เก็บ มันต้องออกไปมวกเหล็กก่อนตอนนี้ เราเพิ่งถึงนี่เองเด้
หนึ่ง
คาดเข็มขัดก่อนเรา
สี
คาดเข็มขัดก่อน
สี
คาดเข็มขัดก่อนเก็บ
ผมตอบแทนครับสีน้ำตาลไม่ใช่ <laughs> ใครจะไปดูฮูลาฮูปชั่วโมงนั้นนะ <laughs> โอ้โหคอมเมนต์มีฮูลาฮูปด้วยเหรอ <laughs> เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบครับมีฮูลาฮูปมี โอ้โห อันที่จะขายไม่หมดก็ไม่ให้กลับบ้าน ถ้าขายไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้านนะ โอ้โห มึงว่าเหมาหมดนี้เท่าไหร่วะคนดู เฉียบ เฉียบครับลูกโป่งแม่งยาวไกลกว่าอนาคตกูอีก
ไม่รู้ไม่ทราบได้เลยค่ะเพราะฉันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
คือดิฉันต้องบอกเลยว่าฉันขี้เสือก
นิสัยอย่างนี้คือเป็นกันทั่วโลกนะครับ
แต่เรื่องนี้
อันนี้น่าจะเป็นที่ประเทศลาวนะคุณผู้ชม
ฉันไม่ทันจริงๆค่ะ ไม่ทันจริงๆ
นะเรื่องของคนอื่นเราก็ไม่ค่อยอยากจะรู้เท่าไหร่นะครับ ทำไมไม่ข้ามฟากแล้วไปตัดตรงนั้นเลยฮะ เฉียบไม่ค่อยอยากจะรู้เลยเรื่องคนอื่นอะ เดี๋ยวโดนด่าว่าเสือกอะ หนักสุดที่เคยเจอในอาชีพช่างแอร์ โหน่าจะ หนักไหมแบบไม่เคยรักโอ้โห
โห
โอ้โหพี่
โหอะไรเนี่ย
โอ้ โห โอ้โหนี่มึงเลี้ยงแกะในห้องนอนมะเนี่ย
แอร์ไม่เย็น โอ้มีกองหลายชั้นด้วย
โอ้โหนี่ขนาดกูดูแค่คลิปนะ
โอ
กูรู้สึกหาย้ใจไม่ออกเลย
ขนใครเนี่ย
อ๋อเอาเขาเลี้ยงแมว อ๋อน้องแมวคุณผู้ชมเอาเป็นห้องแมวครับแล้วน่าจะแบบไม่ได้ทำความสะอาดเลยโอ้โห ก็ว่านี่แอร์ไม่เย็นเลย เฉียบ แอร์ไม่เย็นเลยดิ
บอกจักเทื่อแหละกินข้าวอย่าเอาซ้อนว่างแห้ง เจ้ากินข้าวไปยังก็ต้องกินน้ำนำพี่แดง
เอา
เป็นหยังก็ต้องกินน้ำนำ ว่างแก้วน่ะว่างค่อยๆได้บ่ เฮ็ดค่อยๆได้บ่ถามบอกตรงๆเฮ็ดค่อยๆได้บ่เวลาบอกเวลาสอนหยังคือบ่จือบ่จำขูดไปหยังสอนกระดักกระดอถ้าขูดไปเฮ็ดหยังผากได้ใส่มึง
เฮ้ย แค่เอาช้อนขูดยังโดนเลยอ่ะ
เฮ็ดดีๆบังดู นั่นแหละ เฮ็ดนั่น
ค่อยๆกินพี่
นั่น เขาว่าเฮ็ดจังสั่นกินข้าวยามมื้อแลงเอิ้นผีมากินน้ำบ่ต้องไปขูดก้นถ้วยก้นจานปานนั้นเฮ็ดดีๆบังดูพี่แดงี
โอ้โห ไม่ได้เรียกผ แต่
นั่นแหละเออค่อยๆจังสั่นเป็นหยังก็ต้องเอาแขวกระแทกกับซ้อน
เขาก็ เอา
ข้อยถามเจ้าแน่ บ่ต้องมีเสียงตบๆแตบๆเดี๋ยวบ่พี่แดงข้อยบอกเจ้าจักเทื่อแล้ว โอ้ยกูก็ปวดหัวน้ำหัวกูแต่เด้
โอ้โห
กัดก็บ่ต้องกัดขอบแคบขอบแคบเออค่อยๆจังสั่น้ล่ะค่อยๆก็หัน
โอ ย
เฮ็ดก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดไปหยังน่ะ
โอ้โห
อุ้ยแบบผากเลยผากยำผากแกงมึงเอ้ยผาก
โอ้โห ต้องมีเมียกูนะมึง แม่งบ่นขนาดนี้ไม่ไหวว่ะบ่นทุกเรื่องอะมันก็ไม่ไหวนะคนดูนะเคี้ยวข้าวดังเอาโดนช้อนขูดกระจานเอาโดนฟันกระทบกับช้อนโดนมึงโดนกูนี่มาโอ้โหไม่ไหวว่ะ ผมไม่ไหวว่ะ แต่เขาทำเป็นคอนเทนต์นะคุณผู้ชมนะไม่ได้แบบบ่นอะไรจริงๆนะครับเนี่ยนะยายอีทกับตาแดงนะครับเป็นคอนเทนต์นะคุณผู้ชมเฉียบ เฉียบ เฉียบครับแต่ยายอีทก็ แสดงสมจริงเหลือเกิน
มีคนแถวนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ยมบาล ฮะ
ข้าเห็นแล้วไม่สบายใจ
ฮะ
คราวหน้าใส่มาด้วยนะ
ครับ
ถือว่าข้าเตือน
เฮ้ยมีหัวเราะด้วยเฮ้ย เฮีย โคตรเจ๋งเลยว่ะ เฮ้ย Thailand number one เมืองนอกคุณผู้ชมเคยเห็นนะเวลาไม่ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าอะไรยังไงเต็มที่ก็โดนปรับโดนนั่นนี่นู่นแต่นี่เราขู่เลยเราเอายมบาลมาขู่เลยเฮียบ้านเรามันล้ำนะเว้ยเราแก้ปัญหาที่ตรงจุดเลยอ่ะเฮียภูมิใจว่ะ เฉียบ เฉียบ เฉียบภูมิใจความเป็นไทยวะ
How you know just where to
อะไรอ่ะ
kiss me under the Paris twilight.
โอ้โห วันนี้ลิซ่ามาส่งอะ
Kiss me out on the moonlit floor.
กูเกลียดเสียงเพลงมากเลยนะ
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me.
Kiss me เฉียบ เฉียบ เฉียบครับลิซ่าในขยันอยู่แล้วแต่ขยันไปฮะเนี่ย
นะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่แม็กก็พูดถึงในเรื่องของ
เมื่อต้องรายงานข่าวด่วนตามล่าคนร้าย
นายคิมรินนะฮะอายุ 24 ปีชาวกัมพูชาที่คาดว่าน่าจะเป็นมือที่มีการชี้เป้านะครับให้นายเอ็มนะฮะหรือว่าจ่าเอ็มเนี่ย
แจ้งเบาะแสทางไหนฮะผมว่าผมเจอ เหมือนมาก
ไปยิงนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็กำลังมีการติดตามตัวเนี่ยนะฮะ
พี่นักข่าวผมไม่ได้กวน นะพี่แต่ เขาเอารูปขึ้นถูกใช่ไหม
อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับรวมถึงที่กัมพูชาด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมนี่จริงจังนะพบบุคคลตามรูปต้องแจ้งทางไหนนะคะอ่านข่าวยังไงให้ดูเป็นคนร้าย <laughs> เนียนจริงๆปลอมเป็นนักข่าวด้วยวางแผนมาดีไม่ใช่ เฉียบ เฉียบเนียนเลยถือมงถือไม้แหมเปลี่ยนอาชีพซะด้วย
ครับเอาเป็นคนเก็บของเก่าอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ขนลุกเลยพ่อปู่เรื่องจริงไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ย กินเหล้าไหม
ไม่กินค่ะ
กินเหล้าไหมไม่กินเหรอ
อู้ดีครับ
ไม่กิน
โหจะเอาเหล้ามาให้หรือไม่กิน ไม่กินเหล้าเนาะเป็นคนดีด้วย
ไม่แบบบางครั้งอะนะ
เป็นคนดีด้วยนะเอาสรุปยังไงกินหรือไม่กิน
ก็นานๆแบบ
นั่นนะ
กึบตะทีอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อนานๆก็
นานๆจะกินสักทีหนึ่ง
แต่ก็ไม่ค่อยแบบเราไม่ค่อย
สักทีหนึ่ง
โอ้โหพอดีตอนแรกจะให้เหล้าอยู่แล้วไม่ค่อยดีด้วย
ดีไง ไม่แบบยังไงล่ะแบบเรากลัวไง
ฮะ
ผมว่ามันเก็บไว้เนาะเก็บไว้มันไม่ให้ดีกว่าอันตรายเดี๋ยวสุข
เอออันนี้ให้แล้วกัน
ฮะ
ให้แบบเนาะเราก็จะไปเนาะ
เนาะ
ที่ของเรานะ
อะไรอ่ะซื้ออะไร
อันนี้หิ้งไง
เอาปกติกินไหมเนี่ย ไม่กินแต่จะเอาไปวางไว้บนหิ้ง กินไหม
อ๋อไม่ได้กิน
ไม่กิน
ให้หิ้งไง
จะให้หิ้ง
ให้หิ่ง
เอาไปไหว้พระอ๋อ
ผมเป็นคนดีนะ
คือถวายเหล้ากับ พระ
อ่ะ
อ๋อ วางไว้บนหิ้ง
อ่ะ
อ๋อแล้วมันจะได้เหรอ
ได้ได้
ฮะ
ได้ไหม
เรามีวิธีของเราเด็ก
มีไหม
มีวิธีโอ้โหเนี่ย
มีวิธียังไง
นะแบบ
คนไม่กินเหล้า
ผมว่าให้ดีกว่าเพราะว่าแกกลืนน้ำลายหลายทีเลย ให้ดีกว่าดูจากทรงแล้วเพี้ยปากน่าดูอะ ช่วงนี้คุณผู้ชม โอสกาล่าหลุดจัดเลย แม่ ต้องเป็นเน็บได้ เฉียบ เฉียบเฉียบ เปรี้ยวปากน่ารู้ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ เหนื่อยมากขอบคุณมากครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่ทำเรื่องกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากแชร์ต่อด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับ ชอบ